อุ้ยอุ้ยว้ายตัวบักใหญ่เลย มาแล้ว มาแล้ว น้อง
สวัสดีครับพวกผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พากันมาหาอยู่หากินอีกแล้วมาเบิ่งหนองน้ำ
ตรงที่เราเคยมาเอาปลา น้ำขอนรอบมาแห่งเบิดเลย แต่มื้อนี้บอกเคนว่า จะมาหว่านแหหนองข้างๆจ้ะแล้วก็ติดเบ็ดมานำมาตกปลาไหลนำ เหยื่อเนื้อไก่
กำลังหาอยู่มันรู้ไปแล้ว
หารูปลาไหลก่อน นี่ดิห้อยนกบอกเคน
รู้ไปแล้ว ห้อยนก
ฝนตกมึงหามีน้ำเนาะ มีลูกออสลูกห่วงนี่
ที่ไหนที่มันเคยอยู่แถวนี้ไหม
ถ้าน้ำมาเพิ่มกับป้าก็มาเต็มอีกเลยนี่ รักๆกับปลาเข็งแหละมันอยากหลาย ใส่หูมอยู่ใส่มันสิบ่ย้ายมาลงทางพี่ติบอกเคน
นั่นน่ะกำลังหารูมันอยู่ ที่มันจะเห็นรูมันเลย
มันบ่อยู่ดอกข้างบนนี่ฮะ เราก่อนบอกเคนว่าเห็นมันอยู่แถวนี้บ่แม่นบ่
นั่นน่ะมันขึ้นอีกทีนึง
บ่แม่น
นี่ หนึ่งสองสามสี่
ฮันดีบ่แม่นบ่ฮะ
ที่ไหน
นั่นแหละ บ่แม่น แหย่ลงไปแล้วมันตันเนาะ
มันตัน
หาลูกปลาไหลก่อน ตอนนั้นคือเห็นลายแท้ นี่ดิแม่นบ่ แม่นบ่นี่
อันนี้มันเป็นลูก มันควัดอย่าง
นก ควัดเอาอย่างหอยกินหอยเชอรี่บ่
นี่สองทางคู่
ใช่ นี่บ่
นี่แม่นเลย อยู่เดียวกันเลย
ตรงนั้นอีก เอาเย่เลย
นี่เดี๋ยว
ฝนก็เยอะแยะเยอะแยะ
น้ำก็ ที่หมด
ตอนมาหาบ่ตกบัดมาถึงที่หาอยู่หากินเลยตก
ลองมันก่อน กดเบ็ดไปติด เป็นตะเคียนขึ้นทันกันเลย
เหยื่อไก่เนื้อไก่ ดูไหนก่อน
เอาดูนี่ก่อน ลงไป
ถ้ามันบุกินเลยก็ใส่ปะวันนี้เขาไปหว่านแหก่อนเนาะ แล้วค่อยมายามบัดสิเมือ
หาหูมันไม่เจอ เหยียบลง เหยียบไม่ลง โอ้โห
นั่นนี่กินแล้วกินแล้ว
ดึงแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วสติ๊กกินแล้ว
อย่าปากอย่าปาก ลากสายลงไปแล้ว ลากสายลงไปแล้ว แต่มันกินก็เพราะเหยื่อมันใหญ่เนาะเหยื่อมันเกิน
กินแล้วกินแล้ว
พี่น้องสายตีงแล้ว กินคามือเลย
คันนั้นยังไม่ได้ใส่เลย
กระหูเดียวกัน
นั่นแหละ ไปแล้ว ดึงไปแล้ว
ลงไปเลยปล่อยเลยโอเค
ดึงไปแล้ว ดึงไปแล้ว ดึงไปแล้วสติ๊ก ผมคิดว่ามันลึกซ้ำใด
มันลากกินโลด
<laughs> ดูนี่ดิ
เอาใส่เลย ถ้ามันเผื่อมันบ่แม่นหูเดียวกันกะ ใส่ไปเลยตัวนั้นก็ปล่อยมันกินไปเลย พี่น้องจ๋ามันลากลงไปแล้ว ลากเหยื่อเราลงไปแล้วไปแล้วโอเคไปแล้วไปแล้ว
ไปดู ไปที่ใดก็ไปดู นี่แย่ไปหุ้นก่อน โอ้ โหมีตัวตรงนี้ ดิดิ นี่น้ำขึ้นน้ำลง
อาจจะเป็นรูนั้นมั้ง
จากแล้ว แย่เอาไปก่อน
มีน้ำอยู่บ่ ถึงน้ำเราบ่
ถึง อันนี้เดี๋ยวจะมิดแล้ว
จัก
สุดหูแล้วบะ
เอาลองดู
อันเดียวกัน
รูเดียวกันหรือบ่มันอยู่ใกล้กัน
อยู่ใกล้กันหมดเลยสามหู
ตึงปะ
มันปล่อยแล้วก็
เป็นไง ปล่อยเหยื่อแล้วบ่
แต่ว่าเดี๋ยว
ลองเบิ่งถ้าปล่อยเหยื่อก็ปล่อยมัน กินไหม
ค่อยดึงมาก่อน ตัวนู้นตัวนู้น ติ๊กตัวนี้ไปแล้ว ตัวนั้นลงไปแล้ว นั่นดิคนละตัว
คนละตัวหรือตัวเดียวกันอันนั้นก็ดึงแล้วบอกเคนนะมือบอกเคนนะ
คนละตัว คนละตัว
มันดึงขึ้นแล้วดิ
นี่ คนละตัว ไปแล้ว คนละตัว คนละตัว
ถึงกินจาก น้ำอันนี้ค่ะอาจจะ
นี่ดิน้ำตัวนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่ดิ โอ้นี่กับพวกนี้ให้ด้วยกัน นี่มันจะดึงไปอีกไหม นี่ก่อน นี่ก็ดึงไปอีกแล้ว เคนอยากให้มันกินตัวนั้นนำก่อนนะค่อยดึงทีเดียวมันจะได้ไม่ตกใจ
เนาะ มันก็ล้อแหละ อย่าเพิ่งดึงตัวนั้นเลยเดี๋ยวตัวนี้ตกใจ
โอเคดิตัวนั้นดึงครับ มันดึงไปแล้ว มันเด็กของน้ำเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวน้ำขึ้นน้ำลงอยู่
สายเริ่มติงแล้ว สายเริ่มติงแล้ว ลากเหยื่อไปแล้ว คนละตัว
จะเป็นคนละตัวดิเดี๋ยวให้มันดึงนะ ตัวนี้มันดึงละ
เดี๋ยวให้ตัวนี้กินก่อนไหม
นี่ตัวนี้ก็ขยับ แค่คนละ งูเดียวกันเลย
แต่ที่ว่าจะรูเดียวกันกับตัวนี้
เนี่ย ขอเช็คสายหน่อย กินอยู่ เอาเลยนะ
เอาเลย
เล่น
เอาตัวนั้นก่อน ปล่อยแล้วมั้ง
เจ้าอ่ะมันคือบุตุง ตามเยี่ยมมาก่อน มันก็ปล่อยมาแบบนี้เลย
เชือกมันยาวไง สายเบ็ดมันยาว เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยว้ายตัวบักใหญ่เลย มาแล้วมาแล้ว หนึ่งเรียบร้อย หนึ่งแต้มแน่ใจ
ตัวนี้ก่อน
โอเคมามนุษย์เดี๋ยวสะ
มาลุด ตัวนี้ก่อน
ตัวนี้แบบนี้
นี่มันปล่อยแล้วก็
กินแล้ว คือดึงง่ายแท้
เดี๋ยว ติดแล้ว อุ้ยอุ้ย โอเค
โอเค
โอ้โห
โอ้โหสู้ขนาด
โอ้โห
ตัวใหญ่
ถึงไงถึงไงพี่ติ๊ก
อุ้ยสายเชือกบอกเคนขึ้นน้อยแท้
โอ้โห อย่าลุดนะ อยู่กัน
สู้ก่อนสู้ก่อนบอกเคน
อุ้ยแหงขนาด
ยังสู้อยู่บ่
ยัง ไม่ยอมขึ้นไม่ยอมขึ้น มันไม่ยอมขึ้นดีซ้ายป่ะ ไม่ยอมขึ้นอ่ะตัวใหญ่อยู่
อย่าปล่อยเด้
เปิดดูเลยแหละ
ระวังระวัง
มันไม่ยอมขึ้นเลยโอ้ ดึงไปแล้ว
ดึงไว้ดึงไว้
โอ้ยมันคนละรู้อันนี้ก็ได้มีอีกได้นี่
มีอีกเหรอเบ็ดมีแค่สองหลัง บอกเคนดีๆเดี๋ยวมันรุด โอ้ยรุ่นน้ำเด็
มันไม่ยอมขึ้นเลย
เลือดพุ่งขึ้นมาแล้ว
มาแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ยังไง
อุ้ย พอกันเลย ว้าย
สองตัว
สองตัว ตัวใหญ่ๆโชว์หน่อยโชว์หน่อย
คนหวาน
ยกขึ้นดีๆพอแล้วบ่หวานเหแล้วกลับไปทำเมนูเลยจ้า
แต่แนวกินแรงแล้ว
ยอดสุดยอด อุ้ย
ต้องหาแนวกินได้แล้วพี่น้อง
โอ้ยขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางให้ลูกได้หลานได้อยากได้กินจ้ะใช้เวลาแค่10
สองตัว
นาที
แป๊บเดียว ไป ได้เวลาฝนตกในลิ้นพอดีกับ
เพื่อนบอกอยากให้เฮาเปียกฝนนานเนาะ
เมนไม่อยากให้เราเคนเล่นน้ำที่เป็นรัฐเป็นไหนไปเมื่อกับ
นี่เหเตรียมมา
ทำกับข้าวกันที่บ้านดีกว่า
โอ้ยสาวติ๊กงูบอกพี่น้องสาวติ๊กอยากกินซื้อเครื่องมอโลบอกเคนไว้ได้3 มื้อเลยซื้อขิงซื้อพริกไทย แม่ นี่
นี่ดิ เตรียมอุปกรณ์มา
นี่เด้
ทอดเห นี่ว่าที่ทอดเหน้องข้างๆนี้
นี่เด้ เห
ถ้าเฮาบ่ได้นี่เฮาสิทอดเหเอาปลาเมื่อกินตอนแลง
จ้า นี่เด้ น้องนี่ น้องข้างๆนี่ บอกเคนว่าสิลงฮื้อแล้วก็หวานเห แต่ว่าเราได้ปลาไหลแล้วฝนก็ตกนำฟ้าเป็นใจจะบ่อยากให้บอกเคนสติ๊กเปียกฝนนานไปกลับบ้านไปทำเมนูกันจ้า หวานคักตัวใหญ่มาก
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมเครื่องพี่น้อง เครื่องผัดเผ็ด
ก็จะมีขิงซอยใบมะกรูดซอยตะไคร้ซอยพริกหยวกซอยแล้วก็ พริกไทย
ไทยเม็ด
พริกไทยสดเนาะ
ไทยสด
บ่าวเคนหั่นเรียบร้อยเลยมาถึงบ่าวเคนก็เอาไปล้างด้วยอย่างนะ ใบตะไคร้
ใบตะไคร้ มาให้เพื่อน หมดข่าวหมดเมื่อ หมดคอเลย
เครื่องผัดเผ็ด ใส่บนห่อเลยมันถึงแซ่บเพราะว่าปลาไหลเรา2ตัว ตัวใหญ่ๆ ปลานี่เลยใช้เวลา
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว บ่ถึง10 นาที ปั้นให้หอมก่อนถึงเติม
แป๊บนึง เติมมาติดตะไคร้
ตอนหารูก็ใช้เวลา 3-4 นาทีเลยพอเจอรูเหย่ลงไปกินคามือเลย ทั้ง2รูเลยบอกเคนมันมี3รูด้วยเนาะ
แม่มี3เลย
โอเคเอาตะไคร้ลงไปผัดค่ะ เอาแต่ตะไคร้อย่างเดียวเด้อ เอาลงไปผัดกับเครื่องแกง อย่างนี้ โอ้ยหอมเครื่องแกงแล้ว ฝนก็ยังแมะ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 อยู่ยังบ่หยุด ดูความสด ดูความสดน่ากินมาก มีฟองไข่ด้วย สติ๊กบังไฟนี่ต้องถ่ายมุมนี้ ต้องเปิดไฟ ปรุงเครื่องเลยจ้ะ ถ้าปรุงเครื่องบอกเคนต้องมาอยู่ฝั่งนี้เลยเนาะ ย้ายฝั่งแป๊บ โอเคปรุงเรียบร้อยแล้วจ้า คราวนี้ก็มาใส่เครื่องเทศต่างๆ เครื่องสมุนไพรเนาะ
เครื่องสมุนไพร
ขิงซอย พริกซอย พริกไทยสด ใบมะกรูด เอาลงอีกพริกไทยบอกเคนชอบ จะค่อยคนจะบัดนี้เพราะว่า มันเปื่อยง่ายเนาะ
ง่ายจ้ะ
สุกง่ายพร้อม ครึ่งกระทะเลย2ตัวบักใหญ่ สีสันมาแล้ว น้ำคลุกคลิกราดเข่าเอ้ย กินกับมะระขี้นกบอกเกเลย
แซ่บ
แซ่บคักๆเลยแบบนี้
เลย
หั่นไว้เรียบร้อยพร้อมจัดจานพร้อมเสิร์ฟจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า จัดจานพร้อมเสิร์ฟ น่ากินมาก
น่ากินป่ะพี่น้อง เมนูเย็นนี้ของเราโอ้ออกไปหามาแป๊บเดียวถือว่าหมานอยู่ครับ
แม่นจ้ะ
หามาก็ได้เมนูแซ่บๆนี่ครับ
กินกับมะระขี้นกเนาะ
ผัดเผ็ดปลาไหลผู้ใดอยากมาเด้อแต่ผู้ใดที่บ่กินปลาไหล
ควันถ่นๆ
ก็กลับขอไฟนำเด้อแซ่บขนาดแต่ว่า
<laughs>
<laughs> เผื่อพี่น้องบางคนบ่กินเนาะพี่น้องคนใดที่มักกินก็อีดีเมนูนี้แซ่บครับ
แม่นจ้ะ บ่าวเคนในอมนอนเด้อมักคัก
ว้ายแซ่บ มักขนาดเลยทำเองพร้อม
บรรดาปลานี่แหละสุดยอดของปลาเนาะ
เมนูนี้ เมนูปลาไหลบะเคนทำเองมักทำ
จ้า
มักจวดๆนี่เรียบร้อยนะครับเนาะเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ
เมนูเย็นของเรา